ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการวางระบบกำจัดปลวกนะครับ ปลวกเนี้ยมีอยู่ทุกที่นะครับ เพราะมันเป็นการย่อยสลายโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาสร้างบ้านเนี้ยควรจะวางระบบกำจัดปลวก การวางระบบกำจัดปลวกเนี้ยเราอาจจะให้บริษัทกำจัดปลวกเนี้ยมาวางระบบท่อแล้วก็อัดน้ำยาให้เลยก็ได้ เขาจะมีทีมงานวางท่อให้แล้วก็อัดน้ำยาให้ หรือเราอาจจะ ให้ช่างเราวางท่อเองก็ได้ แต่ว่าท่อที่ใช้ วางระบบกำจัดปลวกเนี่ยควรจะเป็นท่อแบบ HD นะครับ HD หมายถึงว่า High Density แบบเป็นท่อที่เป็นทนแรงดันได้สูง เพราะมันต้องใช้อัดนะครับ มันจะต่างจากท่อเกษตรทั่วไปนะครับ อันนั้นอย่านำมาใช้กับระบบกำจัดปลวกนะครับ ต้องเป็นท่อที่ High Density นะครับ ก็คือทนแรงอัดได้สูงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ทางบริษัทกำจัดปลวกเนี่ยเขาจะมีกล่องมาครอบไปให้นะครับคือซึ่งกล่องเนี้ยมันจะเป็นกล่องสีขาวๆเพราะฉะนั้นเราควรจะให้ช่างสีเนี่ยทาสีกันเปื้อนให้มันเหมือนกับสีของตัวบ้านมันก็จะสวยงามนะครับ ทีนี้เวลาที่บริษัทกำจัดปลวกเขามาอัดน้ำยาเนี่ยนะครับ อันนี้คือการติดตั้งนะครับ การติดตั้งเราก็จะมีหัวอย่างเงี้ยให้4หัว4จุดมันก็จะกระจายไปทั่วบ้านเลยนะครับ รอบบ้านนะครับ แล้วก็มี เข็มขัดรัดสายเนี่ยรัด เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้คือระบบกำจัดปลวกนะครับ ทีนี้ เวลา บริษัทกำจัดปลวกเขามาอัดน้ำยาเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือรับรองให้ ว่าน้ำยากำจัดปลวกเนี่ยจะเอาแบบไหน แบบ6เดือนฉีดครั้งหนึ่งหรือ1ปีฉีดครั้งหนึ่งเขาก็มีให้เลือกนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นการบริการที่ดีนะครับสำหรับ ระบบ กำจัดปลวกนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าระบบกำจัดปลวกเนี่ยควรจะติดตั้งไว้ แล้วก็ใช้สายของงานกำจัดปลวกโดยเฉพาะนะครับ ที่มันเป็นทนแรงอัดได้สูงนะครับ อันนี้ก็คือแล้วก็ทาสี กันเปื้อนเหมือนกับสีตัวบ้านมันก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสำหรับ ปิดไว้ให้นะครับ อันนี้คือแนะนำการวางระบบกำจัดปลวกสำหรับบ้านก็ควรจะวางไว้สำหรับบ้านทุกหลังนะครับ เพื่อป้องกัน ปลวกนะครับ นอกจากวางระบบนี้แล้วครับ อุปกรณ์วัสดุในบ้านทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นอุปกรณ์ที่ กันปลวกนะครับปลวกไม่กิน งดงานไม้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้เนี่ยต้อง ปลวกต้องไม่กินนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ